จริงๆเป็นธรรมดานะเจริญพร ถ้าเราไม่อยากเจอแบบนั้นบ่อยๆเราก็ช่วยสร้างสังคมที่คนไม่เป็นแบบนั้น อาตมาเนี่ยจะพยายาม ใช้คำว่าอะไรดีก่อนพยายามชวน พยายามเป็นในแบบที่ตัวเองเป็นแล้วชวนคนมาเป็นเหมือนกันน่ะเจริญพร คือจริงใจต่อกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันอะไรเงี้ยครับไม่มามองเรื่องผลประโยชน์ ผลประโยชน์ไม่เท่าประโยชน์เนาะตัวอาตมาเองอ่ะเวลาทำอะไรอ่ะมักจะคิดถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น กับสังคมกับคนอื่นกับคนนั้นๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเองเนี่ยพูดไปแล้วก็จะดูเหมือนเป็นพระเอกอาตมาน่ะไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องประโยชน์ตัวเองเท่าไหร่ แต่ในความเป็นแบบนั้นเนี่ยมันกลับกลายเป็นสุดท้ายมันก็มาทำให้เกิดประโยชน์กับตัวอาตมาเองในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อยู่ดียกตัวอย่างเช่นอย่างตอนไปทำงานที่ใต้น่ะทำโครงการส่งเสริมความมั่นคงของสถานพุทธศาสนาจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรเงี้ยหรือหลายๆงานตอนทำงานกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามมาหลายงาน มันต้องสละเรื่องตัวเองเพราะว่าต้องไปทำประโยชน์ส่วนรวม จนในที่สุดตอนนั้นเนี่ยก็มีหลายคนมีความรู้สึกว่าทำไมต้องสละขนาดนั้นแต่ในที่สุดพอระยะเวลาผ่านไป มองย้อนไปมันเห็นเลยว่าถ้าวันนั้นน่ะเราไม่ได้เสียสละแบบนั้น วิธีคิดหรือวิธีทำงาน ของเราก็จะไม่ได้เป็นแบบที่เป็นวันนี้คือถ้าเราสละ แบบนั้นไม่ได้เราก็จะไม่สามารถทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมได้เราก็จะได้ทำได้ในแบบที่วันนี้ไม่มีทางทำได้อะพูดอย่างนั้นก็แล้วกันเนาะเชิญพร ฉันก็ ชวน อาตมาถือคติ พัฒนาตนด้วยการช่วยคนพัฒนาครับทุกครั้งที่พยายามจะช่วยคนก็ช่วยพัฒนาตัวเองไปด้วยครับเช่นถ้าเกิดเราช่วยใครเรารู้สึก เอ๊ะนี่เราช่วยเขาหรือเรากำลังบังคับเขาเราก็ต้องมาพัฒนาว่าเอ้ยทำยังไงเขาจะฟังทำยังไงเขาถึงจะเห็นบางทีอ่ะมันอาศัยความจริงใจอย่างเดียวไม่ได้หรอกมันต้องมีศิลปะ ในการทำให้เขามองเห็นในสิ่งที่เขาควรจะเห็นด้วย สมัยก่อน20 10กว่าปีก่อนเนาะอาตมาก็จะเป็นอะไรที่แบบจริงใจอ่ะถือว่าจริงใจเป็นหลักฉันก็จะพูดตรงไปตรงมา แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนเราแต่เอาจริงๆไม่ใช่หลายคนก็บางทีอาจจะต้องมีอะไร มาจูงใจเขาก่อนแล้วเขาค่อยๆพัฒนาไปอะไรเงี้ยเป็นต้นนะอาจารย์พอ